บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คำที่ 261-280 เนรมิต ทาส นมัสการ นักขัตฤกษ์ บทบาท บทมาร บรรทัด บรรพชน บรรพชา บรรพบุรุษ บรรยากาศ บรรยาย บรรลัย บริวาร บริษัท บริสุทธิ์ บวงสรวง บวช บ๊วย บักหุ่ง